สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบพ้อกับเซียนต๋องคือเก่าครับผมสิพามาอัดบั้งไฟตะไล ขนาด 3/8 นะครับ ยาว 10 เซนนะครับ นี่ครับอัด จังสีครับ สิเฮ็ดไปจูดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม ครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดตามเซียนต๋องได้เลยครับ จะใส่เป็นเทียดไม้ครับผมเทียดไม้ เส้นเคิงครับความยาวเส้นเคิงนะครับ อันนี้ก็อัดเทียดเรียบร้อยครับอัดเทียดตอกตะปูครับผมจิกไว้1อัน นะครับ มือก็สิเป็นมือสุด ทาน3ครับเซียนตองขัวเองครับผม แห้งๆ ไปเลย เป็นสูตรขี้เกียจครับผมไปได้ใจเงา บ่เบิดง่าย คือเก่าครับเจลฟ้าเอ็มร้อย บางคนเขาก็บ่ได้ตวงนะครับเขาจุ่มๆมาเลย เซียนตองก็สิใส่เจลฟ้าเอ็มร้อยคือเก่าครับ ครับตอกให้ขึ้นคอประมาณนึงครับ ถือว่าได้เลยครับ ไปเลยครับเรื่อยๆ 3/8 ขนาด 10 เซนครับผม บั้งตะไลหน่อยๆครับ ลองเฮ็ดเบิ่งขึ้นบ่นะพี่น้อง เฮ็ดนำได้เลยครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็น โอ้ย ลื่น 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 ปูนลื่นเนาะ พอเบิ่งแล้วได้ระยะเตียด 2 เซนของเฮาแล้วก็ใส่เตียดไม้ครับผม เซียนต๋องได้ระยะเตียดแล้วเนาะ ใส่เตียดไม้มาครับ เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เตียดไม้นะครับ ต่อเข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ตอกตะปูคือกันครับผม ฝั่งนี้ อันนี้บ่แม่นอันสูตรระเบิดนะครับ อันนี้จวดซื่อๆ สูตรจุดซื่อๆ ครับ นี่ครับ เป็นที่เรียบร้อย เฮาก็สิเอากาวฮ้อน หยอดปิดท้ายอีกเทื่อหนึ่งครับ หยอดนำข้างๆ ให้มันติดดีๆ นี่ครับผม เสร็จแล้ว นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ บั้งตะไลอัดเนาะ การอัดบั้งตะไลของเซียนต๋องนะครับ แบ่งหัวท้าย ขนาดเตียดส่ำใดนะครับ เดี๋ยวใส่กรงกับวัดระยะเจาะรู พบพ้อกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ